พรีวิวก่อนที่เรานั้นจะได้อ่านมังงะวันพีชในตอนที่ 1074 นะครับแล้วก็พูดคุยในตอนที่ 1073 ด้วย จากงานง่ายกลายเป็นงานยากภารกิจพาเวก้าพังหนีของพวกลูฟี่นะครับตอนแรกเจอแค่ CP0 ต่อมาพลเรือเอกนั้นมาช่วยเป็นกองหนุนอีกและก็มี 5 ผู้เฒ่าอีกนะครับจากงานง่ายๆ กลายเป็นงานที่ยากแล้วละสิสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง และก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เหมือนเดิมนะครับเราจะมาพรีวิวก่อนที่เรานั้นจะได้รับชมมังงะวันพีชในตอนที่ 1074 กัน แล้วก็พูดคุยนะครับหลังจากที่ได้อ่านนะครับมังงะวันพีชในตอนที่ 73 ด้วยก็เป็นการควบกันเลยสำหรับคลิปเดียวกันนี้นะครับซึ่งแน่นอนนะครับในตอนที่ 1073 ก็เป็นอีกหนึ่งตอนนะครับตามสไตล์วันพีชในช่วงหลังๆเลยนะครับว่ามันจะต้องมีเรื่องราวพีคๆนะครับที่มาอยู่ในตอนอีกแล้วนะครับเรียกได้ว่าอาจารย์โอดะนั้นก็จัดหนักจัดเต็มจริงๆเลยนะสำหรับการเข้าสู่ภาคใหม่วันพีชนะครับอย่างเต็มรูปแบบก็เหมือนเดิมนะครับก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Facebook Fanpage หรือใน TikTok นะครับปัจจุบันนี้ก็มีหลายช่องทางให้ทุกคนนั้นได้รับชมเลยฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเชื่อว่าหลายท่านนั้นที่รับชมช่องผมมาหลายปีนะครับบางคนเนี่ยก็กำลังเข้ามหาลัยนะครับหรือกำลังทำงานอยู่อยากจะได้รถมือ2ดีๆราคาไม่แพงมั่นใจในคุณภาพวันนี้ผมมีสปอนเซอร์สนับสนุนก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนจาก SIA สยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครก็ประมูลได้มีรถมือ2มากกว่า 4,000 คันต่อเดือนซื้อไปใช้ก็ได้ซื้อไปขายก็ดีเรามาพรีวิวนะครับสำหรับมังงะวันพีชกันดีกว่านะครับก็สิ่งหนึ่งที่เป็นการยืนยันนะครับอย่างชัดเจนแล้วล่ะครับว่าคนที่เวก้าพังนั้นโทรไปนะครับให้ช่วยเหลือก่อนหน้านี้นะครับก็ไม่พลิกโผนะก็เป็นสตุซี่นี่แหละซึ่งดูเหมือนว่าการที่สตุซี่นั้นนะครับได้เป็น CP0 เนี่ยมันไม่ใช่เป็นแผนการของเวก้าพังแต่ว่ามันเป็นเพียงแค่ความบังเอิญเท่านั้นซึ่งจุดนี้ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าสตุซี่ในตอนนี้ก็เหมือนเข้ามาอยู่ในฝั่งเดียวกับเวก้าพังแล้วจึงทำให้เราก็จะได้รู้ข้อมูลนะครับลับๆละกันของฝั่ง CP0 หรือฝั่งรัฐบาลโลกจากสตุซี่แน่นอนนะครับอันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจเลยนะครับเพราะจริงๆบางสิ่งบางอย่างนะครับที่เป็นของ CP0 หรือฝั่งรัฐบาลโลกเองนะครับข้อมูลเนี่ยพวกเรามีกันน้อยมากๆเลยซึ่งไอ้ข้อมูลตรงนี้เนี่ยเราอาจจะได้รับการเปิดเผยก็ได้ว่าทำไม CP0 นั้นถึงรู้ข่าวสารตรงนู้นตรงนี้ได้มาจากไหนหรืออะไรลับๆนะครับที่ฝั่งรัฐบาลโลกทำอยู่นะครับคือแบบว่าไอ้พวกโลกมืดต่างๆอะไรอย่างเงี้ยบางทีแล้วรัฐบาลโลกนั้นอาจจะทำบางสิ่งบางอย่างนะครับที่มัน dark นะครับเกินกว่าที่พวกเราคิดก็ได้จึงทำให้การมาของสตุซี่ครั้งนี้ก็เป็นส่วนสำคัญเลยละกันนะครับในการจะเปิดเผยเนื้อเรื่องต่อในตอนต่อๆไปของวันพีซแล้วก็ในส่วนตอนนี้ที่มันน่าสนใจแล้วก็เป็นการเชื่อมโยงไปในตอนหน้าคือมันจะมีฉากหนึ่งที่ลูฟี่นั้นออกตามหาจิวเวลรี่บอนนี่นะครับกับเวก้าพังนะครับซึ่งลูฟี่ก็ตะโกนเลยแล้วก็บอกเลยแหละครับว่าถ้าไม่มีลุงเนี่ยพวกเขาก็ออกเรือไม่ได้นะครับเพราะภารกิจหลักๆในครั้งนี้ คือจะพาหนีใช่ไหมแต่ไอตัวที่แบบว่าตัวการเลยจะให้ไปหนีเนี่ยดันไม่อยู่นะครับสำหรับเวก้าพังแล้วก็บอนนี่ก็หายไปนะครับซึ่งเอาจริงๆถ้าจากตอนที่แล้วนะครับเราก็รู้ใช่ไหมบอนนี่เข้าไปในห้องนะครับที่มีแบบว่าไอ้ปุ่มเนื้อของคุมะอยู่ซึ่งเชื่อว่าถ้าบอนนี่ได้รับรู้สิ่งนั้นเนี่ยอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญของเรื่องเลยนะครับว่าสุดท้ายแล้วปลายทางนั้นจะเป็นอย่างไรต่อนะครับเพราะในตอนนี้เนี่ยหลักๆนะครับก็คือจะหนีใช่ไหมแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับในตอนนี้ก็เหมือนเป็นการยืนยันอย่างชัดเจนแล้วล่ะครับว่าลูฟี่นั้นจะทำภารกิจหลักๆเลยก็คือนะครับพาเวก้าพังหนีแน่นอนนะครับคือก่อนหน้าเนี่ยหลายคนก็คือเดาว่าจะสู้แบบเอาเป็นเอาตายเลยหรือเปล่า feel แบบว่าชนะไปเลยอะไรแบบนี้นะครับแต่นะครับถ้าดูจากบริบทในตอนนี้ดูเหมือนว่าลูฟี่นั้นคิดจะหนีมากกว่านะครับก็คือทำตามภารกิจนี่แหละในการพาเวก้าพังหนีนะครับแต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับมันก็ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวหนีไปเลยนะมันมีฉากสู้แน่นอนนะครับแต่จะสู้ในรูปแบบไหนเนี่ยอันนี้ต้องมารอดูอีกทีเพราะมันก็ไม่ง่ายอยู่แล้วนะครับที่อยู่ดีๆนะครับจะหนีไปเลยนะครับโดยที่ไม่ปะทะนะครับไอ้นี่แหละเป็นจุดที่น่าสนใจเลยนะครับว่าจะเป็นการต่อสู้ในรูปแบบไหนเพราะจริงๆเนี่ยมันมีตัวแปรที่เปลี่ยนไปแล้วตอนแรกเนี่ยเจอ CP0 ก็เชื่อว่าจะต้องสู้เนี่ยในการแบบสู้เอาสุดเลยแต่ในตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นพลเรือเอกอย่างคิซารุมาแล้วก็5ผู้เฒ่ามาด้วยนะครับซึ่งมาเนี่ยไม่ได้มาแก่ๆอย่างเดียวแน่นอนคงจะมีอะไรนะครับที่พิเศษใส่ไข่แน่ๆนะครับด้วยความสามารถหรือการสั่งการอะไรก็แล้วแต่สิ่งนี้นะครับเป็นสิ่งที่มันน่าสนใจมากๆเลยนะครับว่าการมาของ5ผู้เฒ่านั้นจะเป็นอย่างไรนะครับไม่ได้มาแบบขี้ๆแน่ๆจึงทำให้นะครับพวกลูฟี่นั้นอาจจะต้องเจออะไรที่มันจัดเต็มคาราเบลหรือว่าใหญ่สุดๆเลยในการต่อสู้นะครับไอ้นี่แหละเป็นประเด็นที่น่าสนใจซึ่งถามว่าในตอนหน้าตอนที่ 1074 นั้นจะมีการเปิดเผยเลยหรือเปล่าโดยส่วนตัวเชื่อว่ายังไม่ได้มีการเปิดเผยหรอกคือเอาง่ายๆนะครับขนาดแค่คิซารุเนี่ยที่พี่แกนั้นจอๆนะครับจะเข้ามาเนี่ยคือเขียนมาหลายตอนแล้วใช่ไหมว่าพี่แกนั้นใกล้จะถึงแล้วนะที่เอเคนะครับก็ยังมาไม่ถึงเสียทีและฮาผู้เฒ่านั้นที่มาด้วยเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยแหละครับว่าก็คงต้องรออีกนะแต่จะกี่ตอนนั้นก็ไม่รู้นะครับแต่ก็คงไม่นานแบบโอ้ย10 ตอนหรอกก็คงไม่เกิน 2-3 ตอนนี้คงจะได้เห็นแล้วนะครับบทสรุปนะครับว่าผู้เฒ่านั้นมาทำไมส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกับเกาะเอเคนะก็คือเกี่ยวกับเรื่องนะครับที่ทางด้านเจ้าเอ็ดเวิร์ดวีวิลนั้นถูกจับตัวไปนะครับอันนี้เนี่ยเหมือนเป็นการปูบทไปไกลๆหรือเปล่านะครับให้ feel แบบว่าลูกเรือกลุ่มหนวดขาวนั้นต้องไปช่วยเอ็ดเวิร์ดวีวิลนะครับแต่จริงๆนะน้ำหนักมันก็ไม่ได้เยอะมากเพียงพอนะให้แบบว่ามาโก้จะต้องไปช่วยนะถึงแม้ว่ามิดบักกินนั้นจะบอกแหละครับว่าเอ็ดเวิร์ดวีวิลนั้นมีสายเลือดของหนวดขาวอยู่ไม่เชื่อเนี่ยก็ลองไปถามเนี่ยดรเวก้าพังดูสิซึ่งเอาจริงนะถึงแม้นะครับเอ็ดเวิร์ดวีวิลนั้นจะเป็นลูกจริงๆนะครับต่อให้ลูกของหนวดขาวเนี่ยหมายถึงว่าไอ้พวกลูกเรือเนี่ยจะรักในตัวหนวดขาวมากแค่ไหนนะครับแต่มันก็ไม่ได้แบบว่าผูกพันกับเอ็ดเวิร์ดวีวิลนะครับใครมันจะไปเสี่ยงตายในการไปช่วยเหลือเอ็ดเวิร์ดวีวิลนะครับที่เข้าคุกอิมเพลดาวนะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะที่จะแหกคุกมานะครับถ้าไม่ได้ skill พระเอกนะครับอย่างพี่ฟี่ของเราซึ่งแน่นอนนะครับมันต้องมีเหตุผลที่แบบมีน้ำหนักจริงๆอ่ะที่แบบว่าลูกเรือพวกนี้จะไปช่วยเหลือนะครับผมว่าโอกาสมันก็ยังน้อยอยู่แต่นะครับบางทีแล้วอาจารย์โอดานั้นอาจจะใส่บางสิ่งบางอย่างที่น่าจะเหลือเชื่อมากๆเลยนะครับเหลือเชื่อถึงขนาดที่ลูกเรือกลุ่มหนวดขาวคนอื่นนั้นอาจจะไปช่วยก็ได้นะครับเมื่อมีการปูขนาดนี้แล้วนะครับโดยส่วนตัวก็อยากให้ไปช่วยนะเพราะมันก็คงจะเป็นอะไรที่มันยิ่งใหญ่ดีนะครับหากเป็นการต่อสู้กับฝั่งรัฐบาลโลกลูกเรือกลุ่มหนวดขาวหรือใครก็แล้วแต่ มุ่งเป้าไปนะครับในการไปต่อสู้นะครับกับฝั่งรัฐบาลโลกนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันก็อาจจะเป็นสงครามที่มันใหญ่จริงๆนั่นแหละในเมื่อเป็นสงครามครั้งสุดท้ายแล้วก็อยากให้มีการจัดเต็มนะครับมาให้ครบองค์ประชุมเลยก็คงจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดบทสรุปในตอนหน้านะครับสิ่งที่เรานั้นก็คงจะน่าจะได้เห็นมากที่สุดเลยนะครับก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของคูมะที่อาจจะเป็นการย้อนอดีตเสียทีนะครับตอนแรกก็เก็งไว้ในตอนนี้ใช่ไหมแต่นะครับก็ไม่มาใช่ไหมก็คงจะเป็นตอนหน้าแล้วแหละและอาจจะเป็นเรื่องราวที่เชื่อมโยงนะครับว่าทำไมการห้าผู้เฒ่านั้นถึงต้องมาที่นี่ด้วยเพราะในท้ายที่สุดแล้วนะครับการมาของคนระดับ5ผู้เฒ่านั้นถ้ามันไม่ใหญ่จริงๆนะครับไม่มาหรอกมาทำไมนะครับที่นี่นะครับและเวก้าพังที่กำลังจะถูกไล่ล่าครั้งนี้เนี่ยด้วยเหตุผลอะไรกันแน่นะครับถึงถูกไล่ล่านะครับถึงแม้จะมีการบอกว่าเวก้าพังเนี่ยเริ่มไปแตะนะครับเกี่ยวกับเรื่องอาณาจักรโบราณใช่ไหมแต่มันต้องมีอะไรนะครับที่มันมากกว่านั้นอยู่แล้วถึงขนาดที่ทำให้นะครับทางด้านของ5ผู้เฒ่านั้นต้องรีบมาจัดการนะครับในตัวของเวก้าพังนะครับแล้วเพื่อนๆคิดยังไงกันบ้างคิดว่าการที่5ผู้เฒ่ามาครั้งนี้เนี่ยมาเพื่อจัดการเซราฟิมอย่างเดียวหรือเปล่านะครับและสถานการณ์จะเป็นอย่างไรในตอนหน้าก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะครับคลิปนี้ก็เหมือนเป็นการสรุปว่าตอน 1073 เป็นอย่างไรและตอนที่ 1074 ที่มันจะเชื่อมโยงต่อไปในตอนหน้านั้นมีอะไรที่มันน่าสนใจกันบ้างจริงๆเนี่ยมันก็ยังมีบางสิ่งบางอย่างหรือว่าหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะที่น่าสนใจในตอนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเลวนะครับของฝั่งทหารเรือคือฝั่งทหารเรือเนี่ยพี่แกนั้นทำตัวเป็นโจรสลัดชัดๆเลยแม่งไม่ใช่ทหารเรือแล้วมาแบบว่าปล้นประชาชนนะครับถึงแม้จะมีข้ออ้างแหละครับว่าเกาะสฟิงค์เนี่ยไม่ได้อยู่ภายใต้การดูแลของฝั่งรัฐบาลโลกแต่เองเนี่ยก็คือเป็นคนดีอ่ะเข้าใจไหม feel ทหารเรือเองต้องเป็นคนดีสิแต่มาทำอะไรแบบนี้นะครับมันไม่ต่างจากโจรเลยชัดๆนะครับไอประเด็นนี้ก็น่าสนใจว่าที่มาเนี่ยใครสั่งการกันแน่นะครับหรือมากันเองนะครับแต่จริงๆนะอาจารย์โอดาก็แอบยัดเยียดเหมือนกันนะให้แบบว่าพวกเรานั้นมองว่าฝั่งทหารเรือเป็นคนร้ายนะเพราะจริงๆแล้วถ้าเอาโลกความเป็นจริงนะโอเคมันจะมีฝั่งร้ายทั้งสองฝั่งนี่แหละมันคือไม่ว่าจะเป็นโจรสลัดก็ต้องมีคนดีคนร้ายใช่ไหมฝั่งทหารเรือก็ต้องมีคนดีคนร้ายแต่เนี่ยดูเหมือนว่านะครับจะยัดเยียดไปหน่อยนะครับแต่ก็โอเคเข้าใจได้ก็ด้วยความที่ว่านะครับมันก็มีคนโลภเยอะแหละที่จะได้สมบัติของหนวดขาวส่วนประเด็นอื่นนะครับหลักๆในตอนหน้าเนี่ยก็คงจะเป็นตอนที่เป็นการแย่งชิงนะครับในการ control หรือว่าควบคุมเซราฟิมว่าใครนั้นจะสามารถควบคุมได้นะครับเพราะว่าหากใครที่สามารถควบคุมเซราฟิมได้ก็น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนตัวพลิกที่สำคัญของการต่อสู้ครั้งนี้ด้วยนะครับในเมื่อห้าผู้เฒ่ามาแล้วก็ควรจะ control ได้แล้วนะห้าผู้เฒ่าก็ต้องไปรอดูกันอีกทีนะครับก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยและเหมือนเดิมนะครับหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ